สวัสดีครับ พบกับต๋อง DxShutter นะครับ ตอนนี้จะพาทุกท่านมาดูช้างน้อยกันนะครับ วันนี้เราตั้งชื่อว่า ยำยำช้างน้อยลาบก้อยไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะให้ทุกท่านดูลูกช้างกันนะครับ เราเน้นลูกช้างทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดง หรือตัวที่เป็นวัยรุ่นอยู่ที่ยังเป็นลูกช้างอยู่นะครับ ยังไม่ใช่พ่อแม่ช้าง เราจะสังเกตว่าช้างที่เป็นตัวลูกจะเยอะมากนะครับ เมื่อเทียบกับปริมาณของแม่ช้าง ลองดูใกล้ๆอย่างนี้นะครับ ที่ไหนก็ตามที่มีการกระจุกตัวของช้างตัวโตเต็มวัย หรือตัวหนุ่มสาวนะครับ ก็จะมีลูกช้างอยู่ข้างในแบบนี้เสมอครับ ตัวนี้ตัวเล็กๆ น่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับน้องวันพ่อนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่น้องวันพ่อนะครับ น้องวันพ่อก็จะอยู่ในกลุ่มของโขลงช้างสีขาวนะฮะ อันนี้โขลงช้างสีดำ ดูนะฮะ ที่เดินมานี่ฮะ เราจะเห็นว่ามีตัวแม่เดิน แล้วก็จะมีตัวลูกอยู่ใต้ท้องเสมอฮะ ถือว่าพื้นป่านี่อุดมสมบูรณ์มากฮะ การเจริญเติบโตหรือการขยายพันธุ์ของช้างค่อนข้างจะสูง จึงอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้อาหารของช้างไม่เพียงพอก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะมีข่าวว่าช้างลงไปกินพืชผลของเกษตรกรเป็นระยะระยะนะครับ อาจจะเกิดจากปริมาณของช้างที่เยอะนะครับ เราก็ต้องเรียกว่าเยอะจริงๆนะครับ ดูเฉพาะในเฉพาะในกลุ่มนี้นะฮะ เฉพาะมีลูกช้างเนี่ย เกือบเกือบจะสิบตัวนะฮะ เฉพาะในกลุ่มนี้ฮะ ถือว่าช้างมีการขยายพันธุ์ค่อนข้างจะดีนะครับ การที่เราจะถ่ายตัวลูกช้างให้ชัดๆเต็มๆนะฮะ ค่อนข้างจะยากนะครับ เพราะว่าสังคมของช้างเป็นสังคมที่ค่อนข้างจะขาดความอบอุ่นนะฮะ เขาจะกระจุกตัวกันอยู่ฮะ แม้กระทั่งเวลาเดิน เขาก็จะแทบจะไม่ปล่อยลูกน้อยเลยนะครับ นี่ตอนนี้เรามีเห็นมีลูกน้อยอยู่ห่างแม่นิดหน่อยฮะ แต่ไม่นานฮะ พี่เลี้ยงก็จะมาประกบแบบนี้ฮะ ให้ตัวน้องอยู่ในช่องตรงกลางฮะ อย่างนี้ฮะ เป็นวิธีการรักษาความปลอดภัยของช้างฮะ บางทีเราก็ดูดูว่า แม่ช้างอาจจะหลงเหยียบลูกช้างได้นะครับ เพราะขนาดตัวเขาค่อนข้างจะห่างกันมากฮะ ตัวลูกช้างตัวนิดเดียวฮะ อาจจะเดินชนแล้วลูกช้างล้มและเหยียบได้ฮะ อีกตัวหนึ่งกำลังมาทางซ้ายมือนะครับ มีแต่ลูกเล็กเด็กแดงเต็มไปหมดนะครับ เราถ่ายช้างไปเรานึกถึงจินตนาการถ่ายลูกออสในบ่อน้ำไปนะครับ โยเยะเหมือนถ่ายลูกออสเลยนะครับ